สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆังอีกองค์ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ หรือว่าเรียกพิมพ์พระประธานนะ ครับ องค์นี้พระไม่ได้ใช้เลยครับ ไม่ได้ก็เก็บไว้ ไม่ได้ใช้เลย ท่านชม อันนี้เส้นซุ้มท่าน จะใหญ่เป็นแบบหวายผ่าซีกนะ แล้วก็จะมีรอยยุบตัวหดตัวเนี่ย บริเวณเนี้ยหดตัวม้วนตัวเนี่ยเนี่ยเนี่ย บริเวณเนี้ยจะหดตัวแล้วม้วนตัวเข้าไปเนี่ยจะเห็นชัดเจนเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ จะหดตัวแล้วม้วนตัวเนี่ยเช่นนี้ฮะ แล้วก็จะมีรอยแยก รอยแยะ หรือรอยปริของเนื้อพระเนี่ยนะ ที่อายุ เป็นไปตามอายุของท่านเนี่ยซอกแขนท่านเนี่ยก็จะมีรอยปรินะฮะนี่ฮะรอยเนื้อที่ปริขึ้นออกมา ครับ นี่ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังนี่ครับ นี่ไม่รู้น่าจะเป็นน้ำมันตังอิ้วหรืออะไรเนี่ยที่ออกมาเหมือนเน่าเน่าอันนี้ เป็นลักษณะเป็นรอยหนอนด้นฮะเนี่ยรอยหนอนด้น รอยขอบนี่ก็จะปริเนี่ยฮะ นี่ก็จะมีรอยปริของขอบนี่ฮะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ จะมีรอยปริของขอบและลักษณะของเนื้อนะฮะ นี่รอยปาดรอยปาดท่านเนี่ยจะปาดมาทางเนี้ย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยฮะ เนื้อที่แตกกระเทาะออกไปเนี่ย เหมือนชามกังใสเลยครับนี่แห้งฮะแห้งแกร่งมากครับ ครับ องค์นี้แห้งมากและแกร่งมากครับ ครับอันนี้เราลองมาดู ขยายกันหน่อยครับเนี่ย ท่านชมฮะ นี่ฮะ เนื้อหาท่าน ใบหน้าหรือเสียดก็จะเป็นแบบผลมะตูมฮะเกศเขาชนซุ้ม นี่ฮะเนื้อหาท่านจะแห้งครับนี่ฮะมีรอยปริรอยแยก ครับ และเนื้อก็จะเป็นจ้ำๆนะฮะเป็นจ้ำๆเป็นไตๆนะเนื้อของพระท่านนะพระองค์นี้ไม่ได้ใช้เลยครับเนี่ย ท่านชมฮะนี่ฮะนี่จะมีรอยแยกตัวหรือรอยปริของเนื้อพระของท่านนะ นี่ฮะ นั่นนะจะรอยมวลสารที่ยุบตัวหดตัว นี่ครับซอกรักแร้ท่านด้านซ้ายของท่านจะสูงกว่าด้านขวา และจะมีรอยหดตัวนะในซอกรักแร้ท่านฮะ เนี่ยเนื้อหาท่านจะเป็นแห้งเป็นไตเลยครับ ฐานชั้นล่างท่านฮะ จะตันนะฮะลักษณะนี่ฮะ นี่ครับ ชั้นสองก็จะเป็นฐานสิ่งชั้นบนนะฮะ ท่านชมฮะ นี่ฮะเนื้อหาท่านครับ ครับ ก็จะเป็นรอย มวลสารที่ยุบตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับเนี่ยเนี่ยฮะ นี่นะรอยมวลสารที่ยุบตัวและหดตัวเนี่ยครับ นี่ฮะ เนี่ย มวลสารที่ยุบตัวและหดตัวแล้วเกิดเป็นบ่อน้ำตาขึ้นครับเนี่ย ครับ เนี่ยรอยหดตัว ดูด้านหลังบ้างครับ ด้านหลังครับ นี่ฮะจะเป็นรอยหนอนด้นนะ แล้วก็จะรอยปูไต่ด้านข้างนี่จะมีรอยปริครับนี่ฮะ เนื้อด้านหลังจะไม่เรียบไม่ตึงฮะเนี่ยเหี่ยวย่นนะด้านหลังท่าน เดี๋ยวท่านโอเคครับ ฮะ นี่ตรงนี้รอยแตกฮะนี่ฮะ เหมือนชามกังสายแตกเลยรอยกระเทาะที่ออก นี่ฮะด้านหลังท่านนะ จะเหี่ยวจะย่นนะจะกร่อนตัวครับเนี่ยฮะ นี่ด้านหลังฮะ ถ้าดูฮะเนื้อหาท่านฮะ จะมีมวลสารครบตามสูตรของท่านนะมีเม็ดแดงเม็ดขาว ซึ่งเป็นผงพุทธคุณผงถ่านสีดำ แล้วก็หินสีเทาครับแล้วก็จะมีมวลสารซึ่งเป็นเกสร ต่างๆอีกเยอะฮะ อันนี้มาดูด้านข้างบ้างครับนี่ด้านข้างท่าน นี่ด้านข้างท่าน นี่ฮะด้านข้างนี่รอยกระเทาะฮะ เนี่ยรอยกระเทาะเห็นไหมชามของสายแตกนี่ครับด้านข้างท่าน เดี๋ยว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  โอเค อ่าดู เนี่ยด้านข้างท่านเนี่ยรอยแห้งหดตัวแยก ยุบตัวแยกตัวนี่นะ เนี่ยด้านข้างของท่านครับ เนี่ยรอยหดตัวแยกตัวท่านเนี่ยรอยครูดจะมีรอยครูดเนี่ยเนี่ยฮะ อีกแถบ นี่ครับ นี่ฮะรอยเนี่ยฮะรอยหดตัวแยกตัวออกมาเป็นชั้นๆเลยเนี่ย นี่ครับนี่ด้านข้างอีกแถบหนึ่งเนี่ย นะฮะหมดเม็ดสีเทาอันนี้หินสีเทานะครับ นี่ฮะรอยครูดรอยอะไรต่างๆให้ดูตรงนี้นิดหนึ่งนี่ฮะ นี่ฮะ นี่ฮะรอยกระเทาะเนี่ยอย่างกลางสายแตกเลยครับ ดูด้านหน้าอีกนิดหนึ่งครับนี่ฮะ ท่านชมฮะ หน้าอกท่านเนี่ยจะมีเม็ดมวลสารนะ มีผงพุทธคุณมีเนื้อเนี่ยฮะเนื้อจะลอยจ้ำ เนื้อจะเป็นไตเลยครับเนี่ยฮะ นี่ครับ โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับทุกท่าน